เปิดอกคุยกันปล่อยไว้บ้านจะเป็นไฟยังไงยังไงก็รักกัน ยังรักกัน
ช่วงที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงทวงบุญคุณของฝ่ายทางลูกเขยที่ทวงบุญคุณแม่ยาย
ครับ ครับ
โดยเล่าเรื่องเป็ดพะโล้ที่แม่ยายอยากรับประทานแล้วก็ตัวเองก็ได้รับอุบัติเหตุแต่ก็ซื้อมาให้ได้
ครับ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของฝั่งทางแม่ยายบ้างครับที่จะทวงบุญคุณกับฝั่งทางลูกเขยครับ
ครับผมมีเรื่องราวอะไรนะครับผมอ้าวตอนนี้นะครับพร้อมที่จะทวงบุญคุณนะครับผมงั้นเชิญมุมแดงนะครับเชิญเอาของมาเลย ดูนะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นของมุมแดงนะครับคุณแม่ของนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
สำคัญมาก
ก็
อย่าใจเย็นครับคุณแม่ค่อยๆลงฮะ
เห็น ลง
เรียกว่า
ของชิ้นนี้มีความสำคัญต่อคุณแม่มากใช่หรือไม่
จ้ะ
มันจะมาทวงบุญคุณกับเขาเขาจะรู้สึกเลยว่าของชิ้นนี้เขาจะต้องสะท้านใจเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
เอาละอยากรู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันพร้อมแล้วเชิญคุณแม่ เปิดได้เลยครับ เฮ้ย
ของชิ้นนี้ก็คือทุกคนเห็นเหมือนกันครับคือว่าคือตุ๊กตาหมี
ค่ะ
แต่ผมอยากรู้ว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้
ตุ๊กตาหมี
ค่ะ
มีความสัมพันธ์กับคุณแม่แล้วก็คุณไซยังไงครับ
หลานมาบ่นกับป้าว่า พ่อเขาตีหนูพ่อเขาไม่รักหนูแล้วอ่ะ ก็เลยไปซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาให้เขาก็บอกเขาก็ไปบอกพ่อเขาว่า
อ๋อ
พ่อซื้อตุ๊กตาให้หนูเหรอเขา
อ๋อ จริงๆอ่ะ
จริงๆค่ะ
คุณแม่เป็นคนซื้อ
ฮะ ค่ะ
อ๋อเรื่องก็คือว่าเขาอ่ะตีลูก
ค่ะ
แล้วลูกเขาเนี่ยมาบ่นกับคุณแม่
จ้ะ
มาบ่นอะไรเขามาบ่นอะไรฮะ
ว่าพ่อเขาไม่รักหนู
อ๋อพ่อเขาไม่รักหนูพ่อเขาไม่รักหนูเหรอเขาถึงตีหนูถึงขนาดนี้
ก็เลยไปซื้อ เขาตีหนูทำไม เขาเกลียดพ่อเขาไม่รักพ่อ
ก็พูด อ๋อเขาพูด
เลยก็เลยไปซื้อตุ๊กตามาเลยบอกว่าพ่อเขาเป็นคนซื้อให้
อ๋อ อ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
นี่แหละฮะ
แต่จริงๆคือคุณยายเนี่ยเป็นคนไปตลาดไปซื้อเองแต่ว่าโกหกหลานว่าพ่อซื้อให้
จ้ะ ค่ะ
คือยอมอ่ะ
จ้ะ
ยอม
ยอมที่จะเป็นคนโกหก
ค่ะ
รู้ทั้งรู้ว่าลูกเขยอ่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณแม่เดินทางไปที่ตลาด
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ไปซื้อตุ๊กตาหมีมาเอง
ไปซื้อตุ๊กตาฮะ
คือความรู้สึกนี้ถ้าคนไม่มีลูกเนี่ย จะไม่เข้าใจ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจของลูก คุณแม่เห็นว่าอ้าว ถ้าอย่างนี้เนี่ย ลูกมันมาบ่นกับเราเนี่ยมันไม่รักพ่อมันแน่ๆแล้วพอเอาตุ๊กตาหมีไปให้
ไม่รักพ่อมัน
คุณแม่สอนอะไรกับหลานนะ
ค่ะแล้วบอกว่าพ่อเขารักหนูแล้วนะเขาบอกว่าเห็นคุณหนูร้องเลยบอกว่าพ่อเขาเป็นคนซื้อให้โอ้หนูดีใจแล้ว
อ๋อ
คุณยายพ่อหนูซื้อตุ๊กตาให้หนูใช่ไหมเขารักหนูแล้วใช่ไหม
โอ้ย
เขาพูดอย่างนี้อะจ้ะ
ก็เรียกว่าการทวงบุญคุณของทั้งสองฝั่งนี้นะครับคือผมฟังด้วยใจเป็นกลาง
ครับ
ก็เรียกว่าทั้งคู่ก็ต่างคนต่างคิดว่า บางทีนี่น้อยเนื้อต่ำใจแม่ยายก็ สงสารหลานแล้วก็เรียกว่า
แล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของลูกเขยกับหลานของตัวเอง
ใช่
จะขัดแย้งไม่รักกันอีก
แต่คนที่หนักใจที่สุดก็อย่างที่บอกครับคนกลางคุณปอของเรา
ครับ
เขาเรียกว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีการตัดสินครับเพราะว่านี้เราผ่านมา3ยกแล้วเต็มๆแล้วนะครับ
ครับ
ช่วงหน้าครับช่วงหน้าจะเป็นช่วงที่ตัดสินชี้ขาดว่า มุมแดงหรือมุมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะครับสักครู่เดียวครับ และตอนนี้นะครับผลคะแนนก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับพี่ปังประกาศิษย์พี่ธงธงมกจกคุณผัดไทยพี่เอชุติมาให้ มุม
เปิดอกคุยกันปล่อยไว้บ้านจะเป็นไฟยังไงยังไงก็รักกัน ยังรักกัน